Biztosuccess TV.
สวัสดีครับ ผมนรธามณีนาคนะครับ ในนามนายกสมาคมอารักขาบุคคลสำคัญครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาแถลงการเพื่อประกาศจุดยืน ของสมาคมนะฮะในการแสดงออกนะฮะ ทางการเมืองนะฮะว่าทางสมาคมนะ จะขอวางตัวเป็นกลาง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง และจะไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเลยนะฮะและสมาคมก็ และกลุ่มเครือข่ายจะปกป้องสถาบัน และขอสนับสนุนหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ที่อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและจะปกป้องรักษาสถาบันชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์นะฮะ ทางสมาคมอารักขาบุคคลสำคัญนะไม่ได้ขัดขวางใครเลยที่จะแสดงสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมนะฮะ แต่ว่า ทางสมาคมนะ ไม่เห็นด้วยในการที่จะ ใช้ความรุนแรงใด ๆ ที่เกิดขึ้นนะฮะและก็ ไม่ได้ขัดขวางการชุมนุมเพื่อเรียกร้องกลุ่มคนที่ออกมาชุมนุมนะฮะ ตามสิทธิรัฐธรรมนูญของเขาที่ชอบด้วยกฎหมาย แต่พวกเราไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมที่ไม่เคารพกฎหมาย และสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น ๆนะครับผม และสมาคม ก็ไม่อนุญาตให้ สมาชิกท่านใด ที่แสดงออกไปแล้วใช้เครื่องหมายโลโก้ อันเป็นสัญลักษณ์ของสมาคมและภาคีที่เกี่ยวข้อง ไปในทางสื่อทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับผมขอฝากไว้ว่าอย่าให้ทุกคนเคารพ การแสดงออกตามกฎหมายที่พึงมีนะครับผม สมาคมอารักขาผู้สำคัญนะฮะได้จัดตั้งขึ้นมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะฮะหลังจากได้เพียรพยายามมาตั้ง2 ปีในการที่เป็นรูปแบบชมรมก่อนจนกระทั่งได้รับการอนุญาตอย่างเป็นทางการจากกรมการปกครองและกระทรวงมหาดไทย ที่ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นสมาคมอารักขาบุคคลสำคัญอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สมาคมอารักขาบุคคลสำคัญเนี่ยมีกิจกรรมในการที่จะพัฒนาศักยภาพของใครก็ได้ที่มีอยากมีความรู้ทางด้านนี้ ให้ถูกต้องนะครับ เพราะที่ผ่านมาน่ะ เป็นการแสดงออกที่ ยังไม่ถูกต้องอย่างครบถ้วนนะและได้นำศาสตร์วิชาการความรู้ในขณะที่ ข้าพเจ้าน่ะได้รับราชการอยู่ต่างประเทศนะฮะ ได้เข้ามา ปรับปรุงและยกระดับความเป็นการ์ดบริการให้ถูกต้องนะฮะเช่นเรามีการฝึกอบรมแบ่งออกเป็น5 เลเวลนะฮะ เลเวลแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการฝึก บุคลากรให้รู้จักในรูปแบบการกระบวนเดินเท้านะฮะเป็นรูปแบบของรู้จักนิยามของความปลอดภัย ให้รู้จักเขามีความเข้าใจว่า บุคคลสำคัญอ่ะมันไม่ใช่แค่เป็นเพียงแค่คนที่มีตังจ้างอย่างเดียว บุคคลสำคัญอาจจะเป็นใครก็ได้ในเริ่มจากครอบครัวของเราเลย ที่มีความสำคัญกับเราในเวลานั้น ที่เราต้องปกป้องเขาอาจจะเช่น พ่อแม่พี่น้องญาติ ครอบครัว หรือเจ้านายผู้บริหารต่างๆนะฮะเรายังมีศาสตร์ของเราในการปกป้อง ให้สมมติตัวเองว่าถ้านายสั่งให้เราทำอะไรน่ะเราทำได้ แต่ถ้าสมมติเราเป็นผู้บริหารความปลอดภัย เราสามารถจะสั่งเขาได้เลยว่าให้บริหารอย่างไงให้เกิดความปลอดภัยนะฮะ และรูปแบบที่ 2 จะเป็นลักษณะของการอารักขาแบบขบวนยานยนต์นะฮะการนำขบวน การสร้างความปลอดภัยในขณะการเดินทางนะฮะ ในเพราะวันนี้เราจะมีลักษณะของการ dry fire การฝึกหัดเรื่องการใช้อาวุธปืนอย่างถูกต้องนะครับผมและเลเวลที่3จะเป็นลักษณะของการฝึกหัวหน้าชุดนะฮะหัวหน้าชุดจะเป็นการสั่งการเป็นการหลักการต่อสู้ป้องกันตัวนะฮะ และการหลักการนำ เลเวลที่ 4 จะเป็นลักษณะของ ครูฝึก Train the Trainer จะสอนให้เขารู้ว่าการที่จะนำ สื่อการเรียนการสอนออกไปสอนแก่บุคคลทั่วไปนะทำยังไงทั้งภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติรวมถึงเลเวลที่ 5 จะเป็นลักษณะของผู้บริหารแล้ว ทั้งนี้ จะสอดคล้องกับมาตรฐานของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพที่ท่านได้ สร้างมาตรฐานเอาไว้ให้คนไทยได้เข้ามาได้พัฒนายกระดับตัวเองนะฮะถ้าผู้ที่สนใจนะฮะไม่ว่าจะท่านชายหรือท่านหญิงสุภาพสตรีทั้งหลายเนี่ยสามารถที่เข้ามาติดต่อได้ตาม เบอร์ที่ให้ไว้หรือกด Google คำว่าสมาคมอารักขาบุคคลสำคัญก็จะปรากฏทั้งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์